สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำปั่นจะพาชมเมืองEinbeckอีกแล้วค่ะ วันนี้เขาก็มีเทศกาลเบียร์นะคะ แล้วก็มีการวิ่งนะคะรอบเมืองEinbeckด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เส้นทางไหนบ้างนะคะ เผื่อเราจะเจอนะคะ สักมุมใดมุมหนึ่งนะคะ เราก็จะขับรถกลับบ้านไปตามเส้นทางเดิมนะคะ อาจจะได้คดเคี้ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะไปเจอขบวนวิ่งนะคะก็ได้ ก็ลองดูนะคะ วันนี้ก็ในเมืองเขาจะมีงานนะคะ แต่ว่าน้ำปั่นเหนื่อยนะคะ ไม่เข้าไปในเมืองนะคะ ไม่เข้าไปในในงาน ก็ขับรถเลาะ แล้วก็ออกจากที่ทำงานกลับบ้านเลยนะคะ เหนื่อยมาก ก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเจอหรือเปล่า โอเค ก็เห็นเงียบๆนะคะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม นี่ขบวน Feuerwehr ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่มีวี่แววนะคะ เขาอาจจะวิ่งอยู่แต่ว่าอยู่ที่ใดที่หนึ่งของเมืองEinbeckนะคะ นี่เลย ก็ตามเส้นทางเลยนะคะ ตามเส้นทางเดิม ยังไม่มีการปล่อยนักวิ่งนะคะ ข้างหน้าฝั่งซ้ายมือของเราก็จะเป็น Einbeck ค่ะ Brauerei นะคะ ก็คือที่ผลิตเบียร์ Einbecker เบียร์นั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ แสดงว่าเราผ่านแล้วนะคะ เราจะไม่เจอขบวนวิ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราเจอเราจะเจออยู่แถวแถวข้างหน้าที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็อ๋อมีรอบนอกอีกนะคะ พวกขบวนดับเพลิงก็อยู่ข้างนอกนะคะ เขาก็จะวิ่งผ่านเส้นทางนี้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอันว่า เราผ่านแล้วนะคะ ผ่านขบวน ผ่านเส้นทางนี้แล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ปกติค่ะ เส้นทางปกติ ถ้าเราเจอนะคะ เราก็จะติดขบวนนานนะคะ เราก็จะได้เลี้ยวรถไปทางอื่น ก็จะใช้เวลานานเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไร ผิดปกติ นะคะ โอเค วันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไปซื้ออาหาร เพิ่มเติมนะคะ จากที่ซื้อเที่ยวก่อน ก็ เปลี่ยนใจแล้วนะคะ ไม่ซื้อแล้วนะคะ กลับบ้านเลย ก็ ไปค้นหาอาหารในตู้แข็งกินดีกว่า เพราะว่าจะได้เก็บตู้แข็งออก นะคะ ถ้าซื้อเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆก็ อ่า ของเก่าก็ไม่กินนะคะ กินแต่ของใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ จะไปค้นของในตู้แข็งกินดีกว่านะคะ วันนี้เหนื่อยค่ะ บอกได้เลยว่าเหนื่อย ไม่มีแรง ก็จะตรงกลับบ้านเลยนะคะ อ่า ตอนเช้าแดดมาก นะ มีความรู้สึกว่าจะแดดทั้งวัน นะคะ แต่พอช่วงบ่ายๆมา พอช่วงบ่ายๆมารู้สึกว่าอากาศจะเริ่มเย็นขึ้นนะคะ วันนี้ก็ สิบเจ็ด องศานะคะ ไม่ได้หนาว ไม่ได้ร้อน ไม่ได้หนาวอะไรเลยนะคะ คืออากาศกำลังพอดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีแดดก็จะเย็นนะคะ จะมีความเย็น จากลมนิดนึงนะคะ ก็ ตอนนี้ก็มืดครึ้ม เริ่มมืด เริ่มครึ้มเข้ามาแล้วนะคะ ในขณะที่ อากาศ เทมเพอเรชัวร์ หรือว่าองศา อุณหภูมิองศาก็ยัง สิบเจ็ด อยู่ ก็ถือว่า อุ่นนะคะ อุ่นมากนะคะ คืออากาศช่วงนี้จะแบบอุ่นกำลังอุ่นสบาย ไม่ร้อน ไม่หนาวนะคะ สิบเจ็ด องศานี่ถือว่าดี แต่ถ้ามีลมมีฝนก็จะรู้สึกว่าเย็นๆนะคะ นี่เลย ตอนนี้ก็มุ่งหน้ากลับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ได้เห็นบรรยากาศสองข้างทาง วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามรับชมน้ำปั่น ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย